เรื่องเล่าสยองขวัญตอนร้านขายของร้าง คืนหนึ่งในวงสนทนาเล็กๆที่จัดขึ้นระหว่างเพื่อนๆหลังเลิกงาน เอก เพื่อนร่วมโต๊ะที่ปกติพูดน้อยที่สุดกลับเป็นคนเริ่มเล่าเรื่องขึ้นมาด้วยสีหน้าเคร่งขรึม พวกนายเคยได้ยินเรื่องร้านขายของที่อยู่ตรงแยกถนนร้างไหม เอกถามพลางจ้องหน้าพวกเรา ทุกคนส่ายหัว ไม่เคยเลย ร้านนั้นมีอะไรเหรอ ผมถามกลับด้วยความสงสัย เอกถอนหายใจเบาๆก่อนจะเริ่มเล่า มันเป็นร้านขายของชำเล็กๆที่เปิดมานานแล้ว เจ้าของร้านชื่อลุงสำราญ แกเป็นคนแก่ใจดีมาก ใครผ่านไปมาหิวๆแกก็ชอบให้ขนมฟรี โดยไม่คิดเงินแต่วันหนึ่งแกก็เสียชีวิตกระทันหัน ด้วยเหตุอะไรไม่มีใครรู้แน่ชัด หลังจากนั้นร้านก็ถูกปิดทิ้งไว้เป็นร้านร้าง แต่เรื่องมันเริ่มแปลกตรงนี้แหละ เอกหยุดเล็กน้อยเหมือนรวบรวมความคิดก่อนเล่าต่อ ช่วงหลังมีคนเล่ากันว่าถ้าขับรถผ่านร้านนั้น ในตอนดึกๆไฟในร้านจะสว่างขึ้นมาเอง แม้ว่าร้านจะไม่มีใครดูแลมานานแล้ว บางคนบอกว่าเคยเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์เหมือนกำลังรอให้มีคนเข้ามาซื้อของ ผมกับเพื่อนอีกคนหัวเราะเล็กน้อย แบบนี้ก็คงเป็นแค่ไฟเสียหรือเงาอะไรมั้งอย่าคิดมากเลย แต่เอกกลับไม่ยิ้มตาม ฉันก็คิดอย่างนั้นจนกระทั่งฉันไปเจอด้วยตัวเอง ทุกคนในวงเงียบกริบเอกเล่าต่อด้วยน้ำเสียงที่หนักขึ้น มันเป็นคืนที่ฉันขับรถกลับบ้านช้าเพราะทำงานล่วงเวลารถฉันน้ำมันจะหมด แต่โชคดีที่มีปั๊มอยู่ไม่ไกลจากแยกนั้น หลังเติมน้ำมันเสร็จฉันก็ขับต่อแต่พอผ่านร้านขายของร้านนั้น ฉันก็เห็นว่ามีไฟเปิดอยู่จริงๆ เลยตัดสินใจจอดรถแล้วลองเดินเข้าไปดู เพราะคิดว่าอาจจะมีคนกลับมาเปิดร้านอีกครั้ง เอกหยุดนิ่งไปสักพัก ตอนฉันเดินเข้าไปใครบางคนที่อยู่หลังเคาน์เตอร์ยิ้มให้ฉันเป็นชายแก่ผอมๆผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นลูกหลานของลุงสำราญฉันเลยถามว่ายังเปิดขายอยู่หรือครับ เขายิ้มตอบเปิดตลอดครับมาดูได้เลย แล้วชี้ไปที่ชั้นวางสินค้า ของในร้านเหมือนอยู่ในยุคสมัยก่อนมากๆ มีขนมซองเก่าๆโซดาขวดโบราณฉันเลยหยิบขวดโซดามาขวดหนึ่งแล้ววางเงินบนเคาน์เตอร์ชายคนนั้น รับเงินไปแล้วพูดว่า ขอบคุณมากที่แวะมานะ น้ำเสียงของเขาดูใจดีแต่แปลกประหลาดยังไงบอกไม่ถูก เอกเริ่มสั่นเล็กน้อยขณะที่พวกเราตั้งใจฟัง พอฉันกลับมาถึงบ้านฉันหยิบขวดโซดานั้นขึ้นมาดู แล้วสังเกตว่ามันมีอะไรไม่ปกติ ขวดนั้นมีฝุ่นเกาะอยู่หนา และฉลากก็ซีดจางราวกับมันถูกเก็บไว้มาหลายสิบปีฉันลองค้นดูในอินเทอร์เน็ต และพบว่าขวดโซดานี้เลิกผลิตไปตั้งแต่สมัย ลุงสำราญยังมีชีวิต ทุกคนในวงอ้าปากค้างเอกจึงพูดต่อ ฉันรีบขับรถกลับไปที่ร้านในวันรุ่งขึ้น แต่ร้านนั้นก็ยังปิดร้างเหมือนเดิม ไม่มีไฟไม่มีใครอยู่และที่สำคัญเงินที่ฉันวางไว้บนเคาน์เตอร์ก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่ได้ถูกแตะต้องเลย ทุกคนในวงเงียบกริบไม่มีใครพูดอะไรออกมาได้แต่บรรยากาศรอบตัวกลับหนาวเย็นลงอย่างน่าประหลาด จนทำให้พวกเรารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่จากที่ไกลๆ ในวงสนทนาวินหนึ่งในเพื่อนของเอกหัวเราะออกมาเบาๆแล้วพูดขึ้น โถเอก เรื่องแบบนี้แกไปเอามาจากไหนวะ ร้านร้างไฟเปิดเองโซดายุคโบราณฟังดูเหมือนนิยายผีที่เขาเล่าใน YouTube เลย เอกหันไปจ้องวินด้วยสายตาแน่วแน่ ฉันไม่ได้โม้วินเรื่องนี้ฉันเจอเองกับตัว ถ้าแกไม่เชื่อก็ลองไปดูเองสิ เอาสิ วินตอบแบบท้าทาย บอกพิกัดมาเลยเดี๋ยวฉันจะไปดูแล้ว จะพิสูจน์ให้เห็นว่าแกแค่คิดไปเอง เพื่อนเพื่อนพยายามห้ามวินแต่เขายืนยันว่าจะไปเขารู้สึกว่ามันต้องเป็นแค่เรื่องหลอกเด็กแน่นอนเอกเลยบอกตำแหน่งร้านขายของร้างให้พร้อมกำชับว่า ถ้าแกจะไปตอนกลางคืนอย่าเข้าไปถ้าแกไม่รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติจริงๆ วินหัวเราะลั่น โอ๊ยสบายมากฉันจะถ่ายรูปมาให้ดูเลย คืนนั้น วินขับรถไปยังร้านขายของร้างคนเดียวเขามาถึงที่นั่นตอนเกือบเที่ยงคืนทุกอย่างดูเงียบเหมือนที่เอกเล่าร้านยังคงมืดสนิทและดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานาน ไม่มีอะไรเลยดูสิมืดแบบนี้แหละไฟเปิดเองอะไรของมัน วินพูดกับตัวเองพร้อมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป แต่พอเขาเดินเข้าไปใกล้ร้านไฟด้านในก็ติดขึ้นมาทันทีวินชะงักหัวใจเต้นแรง โอ้โหนี่มันบังเอิญสุดๆไฟเก่าคงช็อตมั้ง เขาพูดปลอบตัวเองก่อนจะเดินเข้าไปในร้าน เมื่อประตูเปิดออกเสียงกระดิ่งที่เคยดังสนั่นกลับฟังดูเบา และแหลมสูง จนขนลุกวินมองไปรอบๆทุกอย่างในร้านเหมือนกับสิ่งที่เอกบรรยายขนมเก่าๆเครื่องดื่มที่เลิกผลิตไปนาน ดูสิของเก่าๆแบบนี้คงเป็นของสะสมใครมาเจอก็คิดว่าผีหลอก วินพูดพลางหยิบกล้องมาถ่ายภาพแต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงดังจากหลังเคาน์เตอร์ ครับ วินหันไปมองเห็นชายแก่ในชุดลายดอกยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ใบหน้าซีดเผือดเหมือนไม่มีเลือด ในตัวชายแก่มองเขาด้วยสายตาว่างเปล่าก่อนพูดว่าจะซื้ออะไรหรือเปล่า วินใจสั่นแต่ยังไม่ยอมแพ้ครับ เอาโซดาขวดหนึ่ง ชายแก่หยิบโซดาจากชั้นวางและยื่นให้วินรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาดูผิด ปกติวินรีบวางเงินบนเคาน์เตอร์แล้ว รีบเดินออกจากร้านแต่พอเขาหันกลับไปมองอีกครั้งชายแก่คนนั้นกลับหายไปแล้ว เช้าวันต่อมา วินกลับมาที่วงสนทนาเขาดูซีดเซียว และไม่พูดอะไรเพื่อนๆ จึงถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น วิน ไหนล่ะรูปที่นายจะถ่ายมาให้ดู วินหยิบโทรศัพท์ออกมาและเปิดรูปที่เขาถ่ายไว้เมื่อคืนทุกคนตกใจเมื่อเห็นว่าภาพในโทรศัพท์เต็มไปด้วยเงาดำเหมือนคนหลายสิบคนยืนอยู่รอบร้านทุกภาพที่เขาถ่าย ไม่มีวินยืนคนเดียวเลย เอก วินพูดเสียงสั่นแกพูดถูกแล้ว มันไม่ใช่ร้านธรรมดา ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่น่าขนลุกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราแล้วพบกันใหม่ ในเรื่องหน้าที่จะทำให้คุณต้องหันไปมองข้างหลังสวัสดีครับ